ฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันคร่าวๆ
ข่าวข่าว จากเชฟชื่อดังเลยเชฟเอียนต้นข้าวก็เอามาทำเป็นไอศครีมได้ด้วยค่ะ
เชฟเอียน -1เนี่ย
เนื่องจากว่าทุกคนก็ต้องกินข้าวเราก็ชอบกินข้าวเราก็เลยมีนาข้าวและเราก็ปลูกข้าวเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะนามันสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเราก็เลยคิดที่จะปลูกทั้งข้าวดอยและตอนนี้เราปลูกข้าวสาลีด้วย ซึ่งเราได้รับการร่วมมือจากทั้งภาคส่วนของมช.นะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะที่มาช่วยเรื่องสายพันธุ์ข้าวและก็พันธุ์ข้าวจากเสมิงนะคะ
ฉะนั้นตอนนี้เกี่ยวกันไหม
เกี่ยวข้าว
หมาย ถึงเกี่ยวข้าว
เกี่ยวก้อย
มา เกี่ยวข้าว
<laughs>
<laughs> เกี่ยวกันดีกว่าไป
ข้าวสาลีตัวข้าวสาลีจริงๆมันมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 กลุ่มครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่ม bread wheat ทำขนมปัง กลุ่มที่ 2 เป็น durum wheat เอาไปทำเส้นสปาเกตตี้หรือมักกะโรนี กลุ่มที่ 3 triticale ครับ เอาไปทำเป็น cereal bar ไม่ซีเรียลเอาเป็นทำเป็นคอนเฟกนี้ก็ได้อาหารเช้าที่เรากินนะครับมี
ครับ ไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นไอ้ทุ่งโกโก้คันระเบิดเป็นโกโก้คันคือไอ้คอนเฟกเนี่ย
ใช่ครับมาจากทิติเคเล่
ทันใดนั้นก็ไหลลงสู่ทุ่งข้าวสาลี เกิดเป็นโกโก้ครันช์
ใช่ครับใช่ครับ
ที่มาปลูกแปลงทดลองของ Benefit Good อ่ะ มีอันไหนไม่รอดบ้าง
ไม่มีที่เราดูจากหน้าตาครับดีหมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมขอไปดูตัวข้อมูลที่เราเก็บรวงไปดูอีกที
อ๋อใช่ คือหน้าตาดีแต่ตอนนี้ภายในเนี่ยเราต้องไปทำการวิจัยต่างๆนานาว่ามันจะให้ผลหรือคุณค่าได้มากน้อยขนาดไหนก็ถือว่าได้มา12สายพันธุ์ครับปลูกที่ร้านของเราในความสูงประมาณ400กว่าเมตรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
รอดแล้วก็ปลอดภัยทุกสายพันธุ์ครับฉะนั้นเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่สนใจในเรื่องข้าวแล้วคุยกันคร่าวๆต่อไปแล้วกันยังไงขอบคุณเบียร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เย็นสดชื่นเข้ามาสู่คาเฟ่และนี่คือ product ข้าวของเราที่เอามาลงเป็นเมนูของร้านมีอะไรบ้างครับคุณนิวครับ
ข้าวยำคำเหนือที่เป็นข้าวดอยนะคะสายพันธุ์ก็คือข้าวขาหนีผสมกับข้าวก่ำ
ลักษณะเหมือนข้าวยำเกาหลีแต่ว่ามีใส่น้ำพริกเนี่ยสูตรของเราเองซึ่งเป็นน้ำพริกตาแดงจะออกเค็มๆแล้วก็มีรสชาติพริกแบบจัดๆหอมพริกมากน่ากินมาก
น้ำพริกตาแดง แน่นๆค่ะ
เมนูต่อไป
เป็นข้าวสาลีบ้างดีกว่าเราเอาข้าวสาลีมายำนะคะยำคาเวียร์ดอยนะคะ
ยำคาเวียร์ดอยเป็นยังไงครับคุณนิว
เราเอาข้าวสาลีเนี่ยมาต้มท็อปปิ้งด้วยแคบหมู กุ้งรสชาติก็จะแบบเผ็ดร้อน
ต้องมาลองว่ารสชาติเฮ้ยยำข้าวสาลีมันเป็นยังไงอ่ะพูดไปน้ำลายก็ไหล
<laughs> เมนูต่อไปนะคะจากเชฟชื่อดังเลย
เชฟเอียนไส้อั่วข้าวสาลีก็คือเอาข้าวสาลีที่เราปลูกมาใส่ในไส้อั่วนี่แหละที่เป็น signature ของอาหารเหนือสูตรของเชฟเอียนเองซึ่งมีน่าจะบอกว่ามีสมุนไพรที่แบบกลิ่นมันจัดจ้านยี่หร่ารสร้อนแรง
ใช่กลิ่นก็จะแตกต่างจากไส้อั่วทั่วๆไปแล้วก็ข้างในเนี่ยเวลากินก็จะกรุบกรอบเพราะว่าเราได้เอาข้าวสาลีใส่เข้าไปในนั้นด้วยก็คือกินคำเดียวเนี่ยได้ทั้งเนื้อได้ทั้งข้าวเลยนะคะ ต่อไปนี่ให้มหาลัยคิดบ้าง <laughs> ศูนย์ฟินมชนะคะ
ศูนย์ฟินก็คือทำเกี่ยวกับ innovation ของอาหาร ฉะนั้นเราก็เลยได้เมนูนี้มาชื่อว่าเมนู rum rice
Feeling คือกินข้าวเหนียวเปียกลำไย
เขาใช้ innovation sphere ที่แบบเหมือนน้ำที่อยู่ข้างในตัวเปลือกๆแล้วแตกในปากพอแตกในปากมันก็เป็นรสชาติของลำไยโดยที่มี inspiration มาจากข้าวเหนียวเปียกลำไยก็เลยได้มาเป็น rum rice rum rice ก็คือลำไยกับตัว rice ของข้าวนั่นเอง
อร่อยทุกเมนู มีอีกกาแฟและโกโก้กินกับข้าวได้ด้วย
และคราวนี้มันไม่ใช่ข้าวนะ มันเป็นต้นข้าวมาทำเมนูได้เลย
ต้นข้าวก็เอามาทำเป็นไอศครีมได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนู signature ของร้านนะคะเป็นเมนูลาเต้ข้าวกับ ถ้าหากว่าไม่ทานกาแฟเราก็มีเมนูนี้ค่ะเป็นโกโก้น้ำข้าวนะคะนี่น่ากินมากเลยและที่สำคัญใช้หลอด Zero Waste นี่คือหลอด ข้าวสาลี นอกจากเมนูเครื่องดื่มแล้วยังมีนี่ค่ะของหวานเป็นไอศครีมวานิลา top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะแล้วก็เป็นข้าวสาลีค่ะหนุบหนับกรุบกรุบ นี่คือไอติม wheatgrass นะคะนี่ก็คือต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะเรานำมาทำเป็นไอศครีมนะคะ อร่อยค่ะ
หนึ่งเนี่ย
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวจากร้านแบรนด์ New Feel Good ที่เราปลูกนะคะเป็นข้าวดอยหลากหลายสายพันธุ์รวมถึงนี่ค่ะข้าวสาลีนะคะข้าวสาลีเราได้ทั้งตั้งแต่ต้นอ่อนไปจนถึงนี่
รวงข้าว
ใช่เรา
เอามาตกแต่งได้
นะคะ
เจ๋งมากเลยนะแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เขาฮิตมากกล่องข้าวรักโลก
ใช่
ข้าวหลากหลายสายพันธุ์อย่างว่านะคะใครต้องการจำนวนมากหรือว่าต้องการไปชิมก็ inbox เข้ามาถามได้นะคะ line @bnfg.shop นะคะติดต่อกันมาเยอะๆนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะเราก็อยากรู้ว่าข้าวเนี่ยจะสามารถทำเมนูอย่างอื่นอะไรอีกบ้างที่ไม่ใช่แค่กินกับฉะนั้นต้องถามผู้รู้กูรู้ก็คือเป็นเชฟหรือคนทำกับข้าวเก่งๆมากๆที่สามารถคิดค้นเมนูใหม่ๆแปลกๆได้เนี่ยตามไปว่าเดี๋ยวเราจะไปหาใครบ้างครับที่อยู่ในเชียงใหม่น่าสนใจว่าเขาจะคิดเมนูอะไรที่เกี่ยวกับข้าวได้บ้างไปคุยกันคร่าวๆกันครับไม่งั้นเราเอาข้าวจากแบรนด์นิวฟิลกูที่เราปลูกเนี่ยเอาไปฝากเชฟมาดีกว่าไป
โยกไป
มีข้าวมามอบให้เชฟแบ็คครับผม
เยอะมาก
ฝากติดตาม Journey ที่รักทั้งช่องทาง Facebook และก็ YouTube นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งรัวๆเลยนะจ๊ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง